นะครับ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดในการถ่ายทำนิดหน่อยนะครับ มาต่อที่คุณสมบัติหกประการของสิ่งมีชีวิตเลยนะครับ อ่ะ ส่วนที่ผมเน้นสีแดงช่วยช่วยจดด้วยนะครับ ช่วยเปลี่ยนสีของปากกาคุณให้เป็นสีแดงเหมือนกับผมด้วยนะครับ เพราะผมเน้นแล้ว อ่ะฮะ คุณสมบัติประการแรก สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ โดยจะโดยจะให้กำเนิดรุ่นหลานลักษณะเดิมมาทดแทน รุ่นบรรพบุรุษที่ล้มหายตายจากไปนะครับ ส่วนส่วนข้อที่สองคือสิ่งมีชีวิตมีความต้องการสารอาหารและพลังงานเพื่อมาใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ ซึ่งกระบวนการนี้จะไปเกี่ยวกับกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกาย ซึ่งเมตาบอลิซึมเนี่ยสามารถแบ่งแยกออกได้เป็นสองข้อย่อยๆคือ แคทาบอลิซึมซึ่งเป็นการสลายโมเลกุลจากใหญ่ไปเล็กนะครับ ส่วนอันที่สองคือแอนาบอลิซึมซึ่งเป็นการขยาย เป็นการสลายโมเลกุลจาก ไม่ใช่ดิเป็นการเพิ่มโมเลกุลจากเล็กไปใหญ่นะครับ นะครับ มีสำคัญ ข้อสองนี้มีสำคัญอยู่แค่นี้นะครับ